สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุขคน เอฟ ซี พี่น้องที่กำลังรับชม ทั้งช่องหมอลู่เก๋นะคะ มือนี้เก๋สิพาพี่น้อง พายเรือ ไปเก็บหมากบัวค่ะ อยากกินหมากบัว นี่ค่ะคือบึงบ้านแพงค่ะพี่น้องน้ำมันลงน้ำมันลด เขาจะพากันมาใส่ด่างใส่แห พุ่นน่ะ มองหมากบัว แต่ว่าเฮาสิไปจังไดเฮาต้องลอยแต่พาย เอตัวเฮาพายมึงนี่ไปเลยบ่ หาหมองลงปองก่อนพี่น้อง
ไปปะ
ไผสิเบิ่งหมอเขา
นั่นไม่หน่อยนี่
มันสิใหม่แล้วมันสิถึกด่าแล้ว อันนี้คือหลุมหลุมอ่าที่เพิ่น เฮ็ดไก่อบฟางนะคะพี่น้อง มีได้เรือน้อยเห็นเรือแล้ว
เขาซุกยังไป
ไปเบิ่งไป สิถ่ายอยู่เรือ
เบิ่งยังได้หดตะข้าง
โอ้บรรยากาศเย็นค่ะพี่น้องช่วงแรง เออเออเออ อ่าน้ำลงคักเลยนี่ ตะกี้ขึ้นมาหอดพี่ นี่ค่ะเรือ เดี๋ยวสิพาพี่น้อง เอ้ยลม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 พี่น้องลม เป็นคล้ายๆดินสนมตัวนี้ เขาต้องถอดเกลือไว้ทึ่งผีดิ นี่ค่ะเรือ อย่าตัวมา อย่าตัว พี่น้อง เรือออกแล้วเรือน้อยเรือออกแล้วน้อยเร็วเร็ว เฮ้ยพี่น้องมึง น้ำ พี่สิพายเป็นเนาะบัดนี้เนาะ เขาต้องไปนั่งมุมนั่นบ่ เราต้องนั่งมุมนี่ ไปพี่น้อง <laughs> ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง <laughs> เอามันก็เขาเกียร์ฟัง <laughs> มันคือเขาฟังน้อย <laughs> เป็น
ไปสองข้าง
แล้วนำปลากีเดือจุนี่แล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
จักฟ้าบัวอยู่ทางไหนยังบ่รู้เลยนี่ <laughs> อ้าย ไปบ่ฮอดไสดอก <laughs> มันหมุนติ้วๆอยู่หม้องเก่านี่แหม <laughs> ได้กินบ่ล่ะ <laughs> โอ้ย ไปบ่เป็นพี่น้อง อยู่แต่หม้องเก่าวนไปวนมาอยู่นี่ละเว้ย น้อยมันมันก็ไหลพัดข้างล่างสิน้อย คือจังน้ำมันอันพัดเฮานี่แม่อันน้ำมัน เอาฟังให้ทั้งนี้ อ่ะ อ่ะ โอ๊ยปวดเจียนหมดเนี่ย โอ้ยพี่น้อง โอ้เมื่อย เมื่อย จะนี้สิไปเขาฟังได้วันนี้เอา โอ้ย เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว สิเขาฟังได้บ่นี่น้อย เขาฟังได้บ่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ สิเขาฟังได้บ่เอา โอ้ หมุนอยู่นี่ละ เขาฟังได้ปะ ต้องเข้าให้ได้ ต้องเข้าให้ได้ หมุนอยู่นี่ละ ว่าได้กินดอกมักบัวนี่ โอ้ยเมื่อยแล้ว ยัง ยังไปใส่บ่ได้อยู่ เมื่อยแล้วเมื่อยแล้วพี่น้อง อ๋อ เมื่อย อ๋อ ว้า เอา อย่าไหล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  โอ้ยหาเลี้ยงซะอย่าหวังอีหลีวะ มึงดู เออเออ เออเออ ว้า คนเมื่อยเลย มาลำเรือไปเพิ่นกัน เมื่อยเมื่อย สุดๆจะว่าพ่เมื่อยเด้อ มาถ่ายเจ้าของเรือมันก่อน ว้า ขาฉัน โอ้ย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  อ้าว มาจอดเรือพอรอบพอดีพี่น้อง หลักย้ำรอบมันก่อนนี่วะ เป็นรอบพอเหลี่ยม มีสัก เลย แต่ว่าเดี๋ยวไม่พายเรือขึ้นเรื่อยเพิ่นบัดนี้ สิบ่ถึกด่าบ่ ว้า ว้าย สภาพขา หยอดผักบุ้งงามก็งาม ค่ะพี่น้องป้าหยอดผักบุ้งไหม งามคักหยอดผักบุ้ง สรุป สรุปว่าได้กินค่ะ กลับมาเฉย บ่ได้ พายเรือบ่เป็น อีตูพาหนูไปเนี่ย หมุนติวติวอยู่เลยก็ว่าได้ ไปเรือบ่เป็น ขาหนูดูดิ ลมบักเครื่องแข็งเลย ให้เรือบ่เป็น ลมอีหลี เพิ่นไว้เบิ่งขา ไปบ่เป็นเรือเรืออยู่แต่หม่องเก่า
ผู้ใหญ่บ้าน แม่ค่ะอยู่ทั้งเฮือน
เขาเป็นหยังเขากินอิหยัง โอ้
เอาตำรวจตังขยะเอาเรื่องเรื่องตำรวจให้
<laughs> ยิ้มอับบัว
ครับผมใช่ผมก็โตเนาะ ของมันไม่ต้อง ของได้ ตอนนี้เด็กสงเคราะห์ผู้สูงอายุ หนึ่งร้อยบาทครับ เดี๋ยว